ประชุมเชิงปฏิบัติการสะท้อนผลคุณภาพการศึกษาและขับเคลื่อนโรงเรียนในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านบ่อไทย
การประชุมเชิงปฏิบัติการ สะท้อนผลคุณภาพการศึกษา และการขับเคลื่อนโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สปป เพชรบูรณ์เขต สาม การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ จำเป็นต้องยกระดับมาตรฐานสู่ความเป็นสากล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพชรบูรณ์เขต สาม ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ สะท้อนผลคุณภาพการศึกษา และขับเคลื่อนโรงเรียนในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ เพื่อสร้างต้นแบบโรงเรียนคุณภาพ สู่มาตรฐานสากลอย่างแท้จริง การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ มุ่งเน้นการสะท้อนผลการดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพในแต่ละอำเภอ ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน กระบวนการการจัดการเรียนรู้ การบริหารจัดการ และนวัตกรรมการศึกษา โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice เพื่อพัฒนาแนวทางการขับเคลื่อนสู่มาตรฐานสากลอย่างเป็นระบบ ร่วมวิเคราะห์ผลการประเมินคุณภาพการศึกษา นำเสนอแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศของแต่ละโรงเรียน สร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพระดับอำเภอ ผลจากการประชุมเชิงปฏิบัติการทำให้โรงเรียนในโครงการได้เห็นจุดแข็งและจุดที่ควรพัฒนาอย่างชัดเจน พร้อมร่วมกันวางแนวทางการพัฒนาโรงเรียน สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความร่วมมือ ความรับผิดชอบ และความยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล